หาตัว
มาถึงเรื่องนี้บอกโจเอาหรอ
สวัสดีครับ
พี่
สวัสดีทุกคนครับ มาเด้อครับกินข้าวเช้านำกัน นะครับมื้อนี้กินข้าวเช้าอยู่เด้อมื้อนี้
พญาเอียนหัวว่าเจ้าแอ๊กแอ๊กอยู่
กลับมาบ้านแล้ว
ไผพะยี่อ่ะ
กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครับพี่น้องครับ นะครับ วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับมีอหยังแน่พี่น้องมาเบิ่งครับ
คุยเอาเล็กยอ
นี่
ตามนะครับที่จะตั้งไปเลย
นะครับ ปาดอันนี้อูปลาเข็งหน่อย เอามาตาบ้านแม่มือว่านนะครับ แม่เอาปลาเข็งหน่อยให้ นะครับ มันลงตรงหลายหลายนะครับ ลงตรงวันต้นใส่
กัดหัวเลย
กัดหัวอยู่แล้วสูเนาะแม่ยำบ่ได้ก็ยัง
ตรงไว้ นะครับ
ตาม
อูปลาเข็งหน่อย
เจ็บแขว ก็ดีแท้
แต่แสบพี่น้องครับ
หลังจาก
ไม่ตอนนี้ดิ
พวกไปชั่วอำตำคงไม่กิน
ว้าด
แม่กินแตะน้ำไม่ใช่เหรอ
มุมเป็นตัวเลยครับพี่น้องครับ
เออนะ
ตามไปกินแล้วว่าอยาก
กันไหนกันเนี่ย
นี่ครับ ยังเขาพร้อมหน้าพร้อมตา
มันจะออกปลาคอมันงามงาม
แม่อีพ่อนะครับ
มาถึงเขาเด้อพี่นางเอ้ย
ไป
ปลาคอบอกให้อ่ะ
มาจะไปตากเขา
นี่ปลาคอมันใส่กี่โมงวะน้ำเนี่ย
โอ้โอ้
ปลาคอมันงามงาม
นี่ป้านะครับ พี่สาว
มาจ้ากินข้าวจ้า
พี่สาวน้องจินนะครับ นี่พี่สาวน้องจิน คือกันบ่ครับเบิ่งดูพี่น้อง
กูแฝด
กูแฝด
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าวเด้อ
คือกันบ่ครับเบิ่งดีๆ
แฟนมองใด
เป็นพี่สาวแท้ๆน้องจินนะครับ ผมก็เอิ้นป้านะ
แต่ตัวนั้นมันจะเขากล้อง
มาพี่น้องครับมี ตำแจ่วพริกดิบนะครับ แล้วก็ นี่ปลากระป๋องปลากระป๋องปลากระป๋องนะครับ แล้วก็ใส่กรอก ปลาแดกบองพี่น้อง
อาสาก็ตาย
ลิ้นฟ้า
กลัวไปเห็นนอกกินดิ
มาหยัง
นะครับ นี่แหละครับ
สิมาอยู่เป็นหมู่สิมัน
กินง่ายๆครับพี่น้องกับข้าวบ้านๆเฮา
มาตากเขาเนี่ย
ตากเข้าไป
นะครับ
จองเอาไปหมด
แต่ว่าแซ่บสุดยอด นี่แหละแนวแซ่บครับพี่น้อง
มันกูจะเมื่อเปิดแล้วบางกูจะเตะก่อน
อูปลาเข็ง
กูบ่ตั้งหยังกูตั้งหวังมันถูกเมื่อเปิดเนี่ย
อูปลาเข็ง ใช่ล่ะเขาอยู่ใช้ละโชค
นั่งเคยลำบากมาหากู
เนี่ย แล้วว่าต้องไปตากไกลเดี๋ยวมัน
เป็ดบ่ครับ เป็ดก็กินได้แม่นบ่ครับ
ครับ
พุ่นล่ะ เสียงแจ้วๆเลยทางนี้
จะเปลี่ยนหน่อยคนรอจ้ะ
แต่ครับพี่น้อง
นี่เหรอบอก มาเร็วเร็วเร็ว
อืม
เดี๋ยวกล้องขอมาแท้ๆวะ
ยุงกันหนา
นึกว่าไปเอาอย่าง
กินข้าวครับแม่จ๋า
ยุงกันหนาเต็มเลย
ไปเอาอีหลีเด้
ยุงกันหนาเต็ม
แล้วก็เขาบอกว่าเขาบ่มีเสียงเจ็บ
เดี๋ยวมา เอาแล้ว
อืม
แซ่บบ่
แซ่บค่ะพี่น้อง อ๋อปลาทั้งแซ่บคิดอยากก็ดีเลยค่ะ
อ๋อคืออู
บ้านหนูเอิ้นอ๋อไหม
อ๋อปลาบ่
อ๋อ
บ้านไอ้คือเอิ้นอูปลา
เอิ้นอ๋อปลาบ่
กินเฮาก็หลายคักแต่ว่า
เจ้ บ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังครับอ๋อปลาคืออูปลา
<laughs>
ไอ้สายอะไรหยังมากิน โอ้
ได้ดักแด้
ได้ดักแด้พี่น้องครับ
ได้ดักแด้
ไม่ใช่ได้ดักแด้มาฝากมาตอนพุ่นล่ะโอ้ดักแด้
เด้อมากิน
พี่น้องโดนๆได้กินเทื่อ
มากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โดนๆได้กินเทื่อพี่น้อง
มีต้มมะเขือดิน
เอาอันนั้นไปกินที่หลังตัวดิน
ตัวดินของหวาน <laughs> ไว้เย็น กินข้าว อึ๊บเอ้ย
เอ้า บ้านบักไก่พะยี่หยัดเสีย
ที่แรกผมก็ว่ามันลุงไก่ล่ะ
ก็ว่าพะยี่
ฮะ
ฝรั่งเอียดกัน
ที่แรกผมว่าลุงไก่ไหม
ก็ว่ามันบักไก่
กินข้าว
ไปจะได้ต้นต้น
นั่งเลยหัวฝรั่งเนี่ย
ตำแจ่วพี่น้องครับ
คนเตรียมตัว
ตำพริกดิบ
นี่มาจะใช่
ข้าวเหนียวฮ้อน
จากเข้า
มาแต่หน้า
นี่เนี่ยที่บ้าไปเนี่ย โชคนั่งโชค เอ้า ผู้กองประแดงเอ้า
นั่นดิ
ไม่กินข้าวไว้
นอนเบาสินอนเบาสิ
มันจะยังงาน
นอนเบาสินั่น
ผมไปเบิดแล้วผม
ฝนตก
ผมเราไปเบิดแล้ว
เอาจำจำจำ
ไปเหมือน
จำเราจำเสียบ่ทันโรงเรียน
ลูกหมาแต่ละอูหมู
เราไม่ได้เฮ็ดงานกัน
หนาวเลยเด้อค่ะพี่น้องอยู่บ้าน
กลับมาบ้านหนาวแล้วนะ
เขาเอิ้นว่าหยังพะยี่หยัด
หลังตู้
มันได้แต่ละอูนะ ทำไมแกมาพะยี่หยัดว่ากันเจ้าคนแม่มันนะ
อันนั้น
แม่เห็นเนี่ย
มันโควิดว่าให้ไป โควิดว่าให้ไป เนี่ยกินหลายชัดเจนนะ เดี๋ยวมือลงบัดถือ
กินคำใหญ่แท้
เนี่ยกินหลายๆนะ
เราจำเราจำอยู่บ่ทันโรงเรียน
มึงเสียงคน
หัวปลามาแตะบ้านแม่เมื่อวาน
เอาหัว
เอาปลา
เนี่ย
ปลาขอนไหมปลาเป้งน้ำ
เยอะบ่แม่นดอกมันกรอบอยู่
ใส่ตรงไว้อันนี้ใส่ตรงไว้มันก็ไหลลงตรงนะ
มันมีปากคอ
พยายามได้
มีแต่ปลา
ก็เห็นเป็นบุ
ปลาบักแก
ตอดไปย้ำให้ก่อน
ปลาเค็งยังไง
ใส่บางร้าน คือเฮ็ดปลาแดก
ใหญ่เนาะ
นี่ล่ะ แม่ดองขึ้นฮอดแม่ดองเอาปลาเค็มมาฝากกันข้าวก็จะมันตาย
ก็ย
ดองตั้งนี่ล่ะเจียวบ่ดีจ้ะแล้วเนาะเอาไปฝากแม่ดองนั่งเด้อว่าเตี้ย บ่กินเด้อ จำกันนะ
ครับ ได้กลับบ้านก็ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้อง
บ่กินเด้
เอาสิ
ว่างก็ได้กินข้าวกับแม่
เนี่ย
มื้อนี้ก็มากินทาง บ้านน้องจินทางเขากว่า ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านะครับ
กินได้ไหม
กินได้ไหม
กูจะกินได้ไหม
ขอบคุณแล้ว
เฮ้ยเขาจะมาหนามืดว่า
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็หมดตัว
อูปลานี่ นี่อูปลานี่แหละแซ่บกว่าหมู่
มาสาแลนแต่ว่า
ตัวที่เห็น
ปลาเข็งหน่อย มันเบิดตัวเลยพี่น้อง
ต้นเขาก็มานะก็ต้มมาด้วยดินะ ต้องกินอยู่เหนือบางรายเด้อ
จะบอกยังไงให้ถึงมีหลาย บาบะมีบอกตอนจะเอามาเลยเล่าเบียร์เล่ามีหลักงัว
มีเด็กเสียหลานงัว
เรามากินแต่หมูเสานี่เรากินสองรอบเลยเนี่ย
ว่ากินไม่กิน
เสาแล้วไป
กินข้าวสองรอบแล้วบ่
เออ นี่ก็รอบสาม ยัง หยังกว่าบักละ ครับ แล้วเอาไม้ก็มันของเงินแล้วมันเข้าปากได้
ฝีมือผู้ใดนี่
กว่าช่วยดินไหนร้าน
ปูปลาไหมปลาจาบ่
ช่วยดินเข้าปากแล้ว
อันนั้น
แซ่บ
ได้มาหลายบ่
การทำกับข้าวคือ
ได้ในถุงเดียวเลย
ฝีมือนี่ป้าจานี่ทำกับเฮ็ดกับข้าวแซ่บน้องกินก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บ นะครับ
นั่งแซ่บครับ
อีแมงเฮ็ดแซ่บคัก
เบิดได้แล้ว
บ่ได้ล่ะบ่
เบิดได้แล้ว
เขียวหวนแล้ว
แถวร้อนเบิดแล้ว
สอนไม่ใช่ลูกเนี่ย
ผมก็เฮ็ดแซ่บเองบ่เฮ็ด
พอเจอเฮ็ดแซ่บครับ แล้วมึงเดี๋ยวกูไปยังตัดโต้
ปลาสาบอกมากินหมกไก่น้ำร้อนเนาะมัน
เนี่ย
เอาจ้าหนึ่งตะบายสอง หนึ่งตะบายสอง
ต้นใจงามจ้ะ
หอดผมมงแรกเปียอยู่สั่น ละลายใน
ดักแด้กับมันดีๆพี่น้องครับดักแด้
เฮ็ดแซ่บบ่ทุกคนจะว่าหังบ่อยาก
นั่นเงา
โอ้ยเจ็บเขียวอย่างเขาเนี่ย
หยังหรอก
เป็นหยัง
ฮะได้ตี
แม่กูไปเห็นเหลือเขาบอกกูน่ะ
ตัว ซัวได้เหรอ
ไอ้ยายว่าหยังตี อีเมนยาตี
เสียงเจ้าเจ้าเสียงหลานได้พี่น้องเสียงหลาน เสียงหลานลูกประจาเลยครับลูกผ้า กำลังเป็นตะ กำลังไล่คูบบ้านหมดแล้ว ดื้ออะไร ออกกล้องบ่ได้ครับพี่น้องออกกล้องบ่ได้ ต้องแต่เสียงเอา เล็กหน่อย
อยู่บนบนจ้ะ ลามา
ปัดผู้ใด
เขาเนี่ย ได้เหรอ
ได้กินข้าวกันไปเนาะครับพี่น้องครับกินข้าวซอกันไปเนาะ มาเด้อครับมาเด้อ
ใส่กรอกแซ่บอยู่ว่ากิน
โอ้มื้อนี้ปูปลาแซ่บ
ซื้อมาตอนเมืองคนใด
นกว่ะ มาเนี่ย
ปลาแซ่บครับ
กินมันทั้งเด็กครบอยู่กินหลาย
กว่าครบ
อืม โมเมนตัวเนาะตัวทำไมไหม แต่ไหม
นกกระเทียงเด้
อืม
เอาหรอพ่อ
อืม
ได้หมูอันนั้น
อืม
โดน
ต้องกินยันอ้วนครับแปะแล้วอิ่มแล้ว
ผัดกะเพราแบบแซ่บ
ก็ได้หักขาจากตัวเลยเด้
อืม
ไปกินน้ำปั้นต่อบันไปยันอ้วน
ปวดเจียวมันเฮ้ยป่าอย่ามันตาย
มันไปกินน้ำปั้นบัน
ทั้งน้ำปั้นน้ำจ้ะปวดเจียวจะไปบ่กินเลยของน้ำหวานกินเลย
มันนั่นคือสั่ง
อยากให้มันกินหมดเลยนะ
เบาหวานขึ้นติ เบาหวานขึ้นติ
คืออยาก ต้องไปกินปวดเจียวอะครั้งนะ
ว่าตัวบอกว่าเขาไปขายเขาไปซื้อของที่ตลาดบ่เนี่ยกูขายของได้100 กว่าบาทพุ่นว่าเฮ็ดบ่เป็นกูเฮ็ด
อืมจะขายเปียง
เอาศูนย์เฮ็ดไปตะไปตะเพื่อดอก
อืม
แล้วปั้นน้ำให้เขา
เอาอยู่หันเปียงอืม
ใส่แก้วเดียวกันในเฮ็ดตะปูตะปุยนะบ่ได้ตำบักหุ่งให้อี
นั่งเลยเขา
ตำบักหุ่งให้อีหยังก่อ
อุ้ยตาหอดปะห้อง
มานี่ล่ะมึงตำมาเองเด้อเออคันซั่นฉันตำนั่นหนูตำมาเองแต่ว่าเนี่ยนางเป็นผู้หญิงเด้อปะนะ
ทำ ตัวเองเหรอมัน
บัดนี้ กุ้งให้เขาต้องว่าแปดตัว
ดักแด้พี่น้อง
ตำทะเลติ
เอออีนั่นนะอีหยังก่อน
พี่น้องไ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เออเอ้ยบักลาอย่า
ด้
อุ้ยนะ
เฮ็ดแม่
กินดูป่ะครับดักแด้ครับ
อันสาอีอุ้ยนะบัดนี้ไปหยุมบักหุ่ง
อืม
โดนๆได้กินเทื่อแม่นดักแด้ครับพี่น้อง
ให้เขากันนึกว่าแม่นมันหลายมันหล่นกะละมันหล่นกระจาดแม่นบ่อย่าคือมาไปกูกิน
อืม อืม เจ๊เออเจ๊
มันนี่จังไดอันบัดมันไปตำลงนะเนี่ยนางแล้ว
นี่อยู่
อืม
เบิ่งหาที่ปาดพะนะหัวควนกันพุ่นล่ะบัดนี้ ได้หน่อยบ่หลายกินโลดลาตามแม่มก็แซ่บอยู่เนี่ยนางแซ่บอยู่กันเลย กันมาเฮ็ดน้ำอ่ะ ยายนางแซ่บคักหวานคัก
เฮ็ดอีหยังเขาเอาน้ำหยัง
เฮ้ยเป็นกะเตะ ชาเขียวชาเขียวเนี่ยอื่นบ่กล้า
เอาชาเขียวคือเฮ็ดเป็นบัดนี้กองบ่
ของ
ดีเฮ็ดไปเตะมากับพวกหนูอะ
อีอุ้ยมัน บักอันนั้นมันยังสิบ่กวางดอกอีโพดนะ
อ่า
เออยังแต่อยู่หัวด้วย บัดนี้ เอากันนะว่าอันเฮ็ดจังไดเฮ็ดโลดยานางแต่ว่าแนวอื่นยายเฮ็ดบ่เป็นอันนี้ยายเฮ็ดเป็นเพราะว่าจำสูตรเขาไว้
ไปรับจ้าง
บัดนี้เก็บลงในถังเดียวกันนะอาสา
เขาโกมันปวดหัวเขา อืม
ตามจำแม่นสิหวานบ่หวานหวานคักยายนางว่าเด้หวานแซ่บแต่ว่า อันขาดมันพะนะว่า
ก็รถไปนั่น
นี่พี่น้องอีแม่เรามักเว้าม่วนๆเฮฮาเด้อแม่เราอารมณ์ดี
ขาดอันมันนิดนึงยายนางเออเดี๋ยวบัดรุ่นยายนางสิใส่สามซ้อนนะวางสิหรอก
เว้าเรื่องปั้นน้ำพะนะบ่เคยปั้น
ขายของ
ลูกค้ามาสั่งขายของก็ได้ต้องจำเป็นต้องขาย ต้องกินบ่อยู่เด้
อืมกินมาอยู่ขายของอืม
แม่ก็เฮ็ดแทนต่อบัด
บังคับแต่ของ
แม่ต้องกินนะครับ
ไม่อยากว่า บัดนั้นก็เฮ็ดตั้งก็บ่ได้ลืมใจอันอิหยังก็ไข่มุกไข่มันแม่นจ้ะเอายายนางใส่ไข่มุกหนูบัดนี้เอามึงเอาบ่กัน
อืม
นี่ก็เอาเดี๋ยวเนาะเอาใส่ได้บัดนี้ใส่ทั้งเทิงบัดนี้บังคับใส่ทั้งเทิงอีกยัดลงได้ว่างอย่าง10ไข่นี่แหละ
อืมเอามาให้กินล่ะเหรอ
มานี่
มันก็ได้เนาะอืม
มานี่อัน
ความกินจะซ่า
เฮ็ดจังได๋ได้
ไม่ยัง
เขาอีเก็บร้านก่อน
เอาไป
แม่เฮ็ดบ่เป็นนักก็เลยวางเฮือ
ไปสิเก็บร้านเนี่ย
ยังไปหยัง
ตลาดนัดนะก็เก็บก่อน
โอ้
แซ่บ
เอาสู้ไปตลาดนัดจ้ะ
เออ
แซ่บอูปลาพี่น้องครับ
เอาผู้ใดเอาลูกเอาเต้าตัว
ขนไปเบิดนี่ละ
มุมเป็นโซเลย
ไปซื้อของ
อืม
ครับไป
รอว่ามีนะบักเกี้ยเคี้ยบักเกี้ย
อืม
กุ้งแต่ว่ากุ้งสดออกมาเบิดเลยไหมกินหนูออกมา
ไปก็เลยไปเอาเงินให้เขาเราก็ยืมเขา
มันไปหลายของไปว่า
ไปท่านอีก
ยืมเขาจ้ะ
ได้ครับพี่น้องเห็นอูปลาเป็นตาแซ่บบ่ครับ
เอามันก็มีการยืมเงิน
ยืมใจนี่เขาเลยเขา
มาตาหน้านะครับ มาตา ตากเขา
ยืมเขายืมเขาใจเขาอ่ะ
นะครับกินเขามื้อนี้กะ
อืม
สวยเติบนะครับ
นี่แหละโมยืมเงินกูแต่กูก็บ่เข้าใจเจ้ากูไม่ยืม
บ่สวยแต่ว่า 3 โมงครับพอดี
อืม
ง่ายกว่ายืมเจ้า
คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนครับพี่น้องครับนะครับ
เฮ้ย
นี่แหละจำมันมีหลานกับมีตู้ยืมเงินกันใจกัน
ขอตัว ขออนุญาตกินเขาวต่อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
งงเดี๋ยว
เอองง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
นี่แหละไม่ใหญ่อ่ะไม่ใหญ่หยังก่อน
กดติดตามไม่ได้ครับพี่น้องครับ
ไม่ใหญ่จืนกับไม่ใหญ่
ขอบคุณทุกคลิป
แหลม
อืม
ที่ดูทุกคลิปนะครับ ผมขอบคุณครับผม
อืม
บอกไม่แย่งจ้าตัวมันจะไปเบิ่งมา
เมื่อวานลงแต่7 คลิปเบิ่งให้เบิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
เขาเบิ่งเบิดเด้ กดแชร์กดนั่นให้เขาจ้ะ
มื้อนี้สิลงประมาณ
เราไปเฮ็ดของเงี้ยหาลูก
จัก 3-4 คลิปนะครับ
อืม อืม
เมื่อวาน7คลิป ขอบคุณทุกการติดตามครับพบกันคลิปใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
อืม ผู้เขาติดตาม